สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวอาหารเคบับกับอับกุชอับกุชคือน้ำเนื้อ มาให้เพื่อนเพื่อนรัก
อืม ไอเคบับที่อยู่ที่กรุงเทพไปกินทีสองเส้นสี่ห้าร้อยนะนะ
ใช่ที่นี่แหละเส้นละ ห้าสิบกว่าบาทแต่ว่าคนละรสชาติด้วยนะไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกันทีเนี้ย
อืม
original มาดูเร็ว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 
โอเค ไหนไม่เห็นมีเลยมีแต่แป้ง ไหนอ้าวอ๋อแอบอยู่ข้างในเหรอ
อ่า
<laughs> ยกเลยค่ะขอยกหน่อยได้ไหมคะ
โอ
อ้ืม
ยเนาะ นี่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้โห เวลาอยากกินที่กรุงเทพนี่สี่ห้าร้อยนี่นี่นะ
หอมมากเลยอันนี้รสชาติ original เลยนะเนี่ย
อือหือ
ทำไมอยากกินแบบเอา
ขอ ขออนุญาตชิมก่อน
อ
มูมิลาน
นะ
ืม อร่อยไหมคะ
อืม
อืม
มาสิอาชีพ
โอ้โหมีมะนาว
นี่แหละรสชาติ original ของมันดู อืม โอ้
อืมอร่อยไหมคะอื
ย
อ๋อค่ะ
ม
รสชาติ original โคตรอร่อยเลยอะ
อืม
เส้นหนึ่งอ่ะประมาณห้าสิบกว่าบาทเอง
อืม
รสชาติ original ด้วย
อืม
มีร้านตะเกียบของตัวเองให้หมดในมือเลย
จะบอกให้
อ
ได้
อ่ะ
ืม
งอมงอม
เวลาเอามาเขาก็ต้องเอาไอ้แป้งนี้ทับไว้มันจะได้อุ่นๆอืมแล้วไอ้ข้างหน้ามีอะไรมั่งเนี่ย
จะได้อุ่นๆจะได้มันไม่เย็นอ่ะ อันนี้เนื้อผสมถั่วโอ้โหมัน อันนี้เป็นอาหารโบราณของอิหร่าน
อือหือ
อร่อยมาก
อืม
เนี่ยรสชาติอะมัน มันมันเปรี้ยวๆหอมเครื่องเทศโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
บอกไม่ถูกเลยอร่อยจนบอกไม่ถูกอืม
บอกไม่ถูกกันจริงๆก็ต้องชิม ตอนที่ยังไม่ชิมมันก็ไม่รู้อ่ะ
อืม และอันนี้ล่ะคะคืออะไรคะ
อันนี้คือ
เห็นมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากทุกคนแบบว่า
น้ำ <coughs> ใช่ อันนี้แหละเป็นอาหารโบราณของอิหร่านคือ
อืม
น้ำเครื่องเทศมะเขือเทศมะเขือเทศเข้มข้นแล้วก็เนื้อผสมกัน
อืม อันนี้เนื้ออะไรคะ
เนื้อแพะ
อือหือ
หอมมากเลย
ใช้เวลาทำนานมากใช่ไหมเห็นว่าอย่างนั้น
ประมาณประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง
อืมตุ๋นตุ๋นตุ๋น
ใช่
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ไหม รสชาติอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้มประมาณสี่ห้าชั่วโมง
อือหือ
ไฟเบาๆนะ
อือหือ
จะได้ไม่ไหม้ใช้เวลานานมากแต่ว่ากินแป๊บเดียว
อือหืออืม
เวลากินเสร็จแล้วก็ง่วงนอนมากเพราะว่าอาหารนี่เป็นอาหารหนักมากเลยจริงๆคิดดูแล้วกันอันนี้เป็นเนื้อ
อืม อืม อือหือ
ดูดิ
อือหือ
ดูกระดูกสิล่ะ
อืมอุ้ยตุ๋นจนเปื่อยเลย
นี่ ใช่
ตุ๋นจนเนื้อกับไอ้เนี่ย
อืม
อืม
อันนี้ต้มจน เนื้อเปื่อยมากเลยนี่
อือหื
อื
อ
ม
อยู่เมืองไทยซื้อกินก็ไม่อร่อยเท่านี้
ละลายเลยอ่ะ อืม วิธีการกิน
อืม
อันนี้มา เอานี่ใส่
อือหือ
ไอ้น้ำ
อือหือ
นี่คือน้ำ
อืม
นี่คือน้ำใช่เหรอ มาม่าอยากกินน้ำ
หนูก็ต้องบีบมะนาวด้วย
บีบมะนาว เพื่อความเปรี้ยว
อือหือ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
พริกหยวก
อือหือ
พริกหยวก
ในขณะที่สมหญิงกินนะคะ ก็จะมีหนึ่งคนที่นั่งมองอยู่ <laughs> กลืนน้ำลาย ขออีกคำหนึ่งหน่อยแบบให้สะใจเลยให้แบบดูแล้วรู้เลยว่าเธอนี่อร่อยมาก โอ้ยเป็นแต่แซ่บนะสมหญิง
ผักดอง
อันนี้คือ มะเขือดอง
มะเขือดอง
ขออนุญาตกินก่อนนะหิวข้าวมากเลย
อือหือ บา <laughs> ข้ามตาสวด เวลาหิวข้าวนี่นะจะต้องกินคำใหญ่ๆแบบนี้ อืมยำได้บ่เอา อืม
ขนาดเนี้ย ทำไมอาทิตย์ตลกแต่พี่ขนาดแรงก็แล้วก็รักใช่ไหม ใช่ไหม เอา ทำไมเขายิ้ม
อืม แซ่บบ่
แซ่บอยู่ขอบคุณที่ใช้บริการ
อืม